Club Friday Show.
และในความเป็นคุณพ่อล่ะคะเขาดูแลลูกขนาดไหนคะในฐานะพ่อ
โหเขาเป็นคนเป็นพ่อที่ชวนลูกเล่นสนุกได้เยอะมากเช่นว่าเขาเป็นเหมือน art วาดรูปเก่งอะไรเก่งอย่างเงี้ยเขาก็จะชวนลูกเล่นในแนวนั้นซึ่งลูกก็สนุกอ่ะแม่ก็จะเป็นมนุษย์บงการเพราะว่าเราอยากให้เขามีความรับผิดชอบว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้วนะต้องเตรียมอะไรอะไรอย่างเงี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงในมุมนี้ถ้าฟังแค่ตรงนี้มันก็ดูสมดุล
ยค่ะ
เป็นครอบครัว
กันดี
ใช่ใช่
ปกตินะคะใช่
ใช่ใช
คือต้องมี่ฝ่ายแบบว่าเป็นฝ่ายปกครองสักนิดนึงกับฝ่าย entertain สักนิดนึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่มันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่เราดูแลลูกอ่ะ เขามองในแง่ที่ว่าเราไปจุกจิกกับลูกและมองเป็นการขี้บ่นมาปั้งหนหนึ่งที่สะอึกก็คือว่า
อืม
กลับจากหัวหินตอนเช้ามืดส่วนใหญ่จะมารถไฟตอนเช้ามืดเจอสวนกับเราเรากำลังจะออกไปส่งลูกพอดีก็อ้าวกลับมากรุงเทพเราก็รับรู้แล้วว่ากลับกรุงเทพแล้วเราก็ออกไปทำงานด้วยส่งลูกแล้วก็ออกไปทำงาน
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอตกเย็นเนี่ยโดยหน้าที่ป้อมเนี่ยป้อมจะไม่จุกจิกหรอกจะกลับกี่โมงยังไม่เคย
อืมอืม ค่ะ
รู้ว่าชอบเล่นกอล์ฟ ก็แค่โทรไปบอกว่ากลับมากินข้าวบ้านไหมนี่ก็จะเก็บอาหารไว้ให้กลับอะไรล่ะอยู่เชียงรายฮะคือเช้าลงมาจากหัวหิน
ค่ะ
เย็นไปเชียงรายไปตีกอล์ฟกับเพื่อนถามว่าเป็นอะไรไหมจริงๆแล้วอ่ะมันไม่เป็นหรอกแต่ในฐานะภรรยา บอกป้อมสักนิดไหมอันนั้นอะสะอึก
สิ่งเหล่านี้คิดแต่พูดไม่ได้
ไม่พูดด้วย
จริงๆการสื่อสารกันมันเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ
จริงจริงค่ะ จริงค่ะ
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรพอนึกถึงภาพแบบครอบครัวที่อยู่กันแบบ
ค่ะ
ไม่พูดกันแล้วมันแบบ
ก็พูดกันจนเราไม่คิดว่านี่คือไม่พูดแต่ก็พูดว่าอยู่ไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฟังยังอึดอัดเลย มีปัญหาแบบที่หลายๆครอบครัวเขาเจอกันไหมคะแบบพวกมือที่สามเข้ามาอะไรเงี้ย
ป้อมว่ามีหลายมืออะ เพราะว่ามีเพื่อนที่เป็นโสดซึ่งป้อมก็เคยเจอปังๆตอนไปหัวหินแล้วก็เขาไม่รู้ว่าป้อมไปเขาก็พาหญิงมาเป็นฝูงเลยพอเจอหน้าป้อมก็เลี้ยวโค้งกลับบ้านเคยเจอชิ้นส่วนในตู้เสื้อผ้าป้อมที่หัวหินนะคะ
อืม อ๋อ
ชิ้นส่วน
อืมชิ้นส่วน
เจอชิ้นส่วนใดๆแล้วก
แขนขาหล่นไว้อย่างเงี้ยละ
็
แต่น่ากลัวมาก
หนังสือวัยรุ่นแต่ว่าสิ่งที่ป้อมทำตอนนั้นก็คือป้อมก็เก็บไปหย่อนถังขยะ
หนังสือวัยรุ่น ค่ะ
ไม่ถาม
ไม่ถาม
ถามหรือว่าบ่นอีก
อุ้ย
ใช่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 มันเป็นความเข็ดไงพอเราพูดอะไรแล้วมันก็จะเป็นเรื่องขึ้นมาทุกที
โอ้มันเป็นเรื่องยากมาก
ไม่ถามแล้วรู้สึกไหมคะ
รู้สิคะแต่ว่า ลูก3คนผู้ชายล้วน
อืม
อายุไล่ๆกันแบบ2 ปีกว่าเนี่ยมีเวลาคิดเยอะไหม
แต่มันก็จะบั่นทอนความรักของเราไปเรื่อย
มากอันนี้ใช้คำถูกมากเลยค่ะ
ๆค่ะ
มันบั่นทอนความรักและมันก็วิทย์ความรักออกไปเรื่อยๆตอนนั้นคิดว่าเราก็ดูลูกมาเองอย่างเงี้ยทำไมเราจะ จะต้องมามีอีกคนเหมือนกับ
อืม
ผูกไว้กับเราโดยที่
ค่ะ
ทั้งที่มีแล้วก็เหมือนไม่มี
ไม่ได้ช่วยอะไรก็คิดเมื่อตอนที่คนเล็กเนี่ยได้ประมาณ5 ขวบ
ค่ะค่ะ
ว่า เราจะมีชีวิตอย่างนี้ไปยังไงคนเล็ก5 ขวบคนโต5 ปี10 ขวบมีคนกลางอีก กำลังจะเข้าวัยรุ่นมีปัญหาชัวร์ว่ะไม่ได้เราทำร้ายลูกเราไม่ได้ เอาล่ะ ตอนนี้ ไม่พูดไม่อะไรเลยแต่ขอให้ลูกคนเล็กเป็นนายก่อน
โอ้โห10 ปีเลยนะ
อืมให้โต
10 ปี10
ค่ะ
ปีแต่ว่า10 ปีเนี่ย
อย่างน้อยปักธงไว้
ใช่ปักธงไว้อย่างน้อยให้ลูกเนี่ยได้เป็นนายก่อนคือโตมาและใน15 ปีมันก็เป็นปรัชญาการเลี้ยงลูกของป้อมด้วยว่าป้อมจะใส่การสั่งสอนทุกอย่างใน15 ปีแรก เพราะหลังจากนั้นเขาต้องเติบโตเองต้องรู้จักคิดเองและช่วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเอง
อืม ค่ะค่ะ
โดยเอาฐาน15 ปีของเราเนี่ยไปช่วยกลั่นกรองในการคิด
ค่ะซึ่งใน10 ปีนั้นพี่ป้อมใช้ชีวิตยังไงในฐานะที่ต้องเป็นคุณแม่แต่ว่าปัญหาในครอบครัวมันรู้สึกห่างเหินขึ้นไปเรื่อย
ก็ไม่พูดก็เฉยๆก็ฝึกที่จะอยู่กับลูกไงคะ
ๆแต่เหมือนกับซ้อมอยู่คนเดียวเลยนะคะ
ใช่ใน10 ปีนั้นนะมันทำให้เราเรียนรู้ที่จะต้องยืนบนขาตัวเอง
อืม
แล้วจะดูว่ายืนได้ไหมแล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ว่าคนเรามีปัญหาได้ ร้องไห้ได้ แต่ต้องลุกขึ้นให้เร็วที่สุด
อืม
แล้วเดินต่อไปถ้าเราไม่คิดได้เองหรือไม่ช่วยตัวเองยังไงเนี่ย มันก็เดินต่อไม่ได้ให้คนปลอบยังไงมันก็เดินต่อไม่ได้พอลูกคนเล็กประมาณ15วันหนึ่งก็ ทีเด็ดเลยค่ะ
อืม
เพราะไม่บอกพ่อแม่นะแต่พี่สาวคนโตของเราเนี่ยสนิทที่สุด
ค่ะ
แล้วก็พี่สาวเขาป้องก็ทำงานอยู่ด้วยวันนั้นอยู่ดีก็เดินไปหาพี่สาวเขาในห้องก็บอกว่า วันนี้ขอไปกินข้าวด้วยนะคะที่บ้านแล้วก็ไปบอกพี่สาวป้อมเขาบอกว่านี่พี่เขาชวนกินข้าวที่บ้านแน่ บอกสามีด้วยนี่พี่เขาชวนกินข้าวที่บ้านแล้วขับรถไปถึงที่บ้านพี่สาวเขาก็เหมือนเราขอไปกินข้าวที่บ้านเขาก็เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยเลยก็ปรากฏว่าพอเจอหน้าก็นั่งจำได้ว่าห้องรับแขกยังไม่ได้กินข้าวเลยทำไมเลือกเวลานั้นก็ไม่รู้เดี๋ยวกินข้าวก็กลืนกันไม่ลงหรอก
อืม อืม ค่ะ
<laughs> ก็นั่งคุยปุ๊บคำแรกก็บอกว่า ที่มาวันนี้ ป้อมอยากจะขอชีวิตคืน
ทุกคนต้องตกใจ
ทุกคนบอกก็อึ้งเพราะว่าอันนั้นถ้านับแล้วชีวิตแต่งงานนะ20 ปีเขาก็บอกว่าก็เขาไม่อยากอยู่บ้านน่ะป้อมขี้บ่น
อืม
พี่สาวเราก็ตอบเลยว่าเคยอยู่ฟังเขาบ่นด้วยเหรอ
โอ้โห นี่รู้จริง
พี่สาวเขาก็เข้าใจทุกอย่างนะ แต่วันนั้นก็คือกินข้าวกันกลืนไม่ค่อยลงอ่ะ
อ๋อยังอยู่กิน
ค่ะ
เพราะเราหย่อนไป
ข้าวต่อ ยังอยู่กินข้าวต่อใช่ไหม
แล้ว แต่ว่าวันนั้นเนี่ยป้อมก็บอกเลยว่าที่ป้อมพูดเนี่ยนะขอชีวิตคืนเนี่ยป้อมไม่ได้บอกว่าป้อมจะหย่าเลยถ้าคิดว่าป้อมและลูกยังเหมาะที่จะอยู่ในชีวิตเขา
ค่ะ
ก็1 ปีนะที่บ้านเขาก็จะมีแฟลตคืออยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็จะมีแฟลตให้เช่าเธอไปอยู่ข้างหน้าห้องหนึ่ง1 ปีกลับมาคุยกันว่าจะไหวไหม
เหมือนแยกกันอยู่สักพัก
ชักพักหนึ่งแต่ก็อยู่ข้างหน้าข้างหลังอ่ะพ่อลูกก็ยังได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ว่าคุยเดือนมกราพอเดือนมีนาต้นเดือนเขาก็มาบอกเลยเขาบอกว่าเขาอะดีแล้วไม่มีอะไรต้องปรับปรุงอย่าเลย
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ชัดเจนไหมคะ
ชัดมากแต่ต่อให้เราซ้อมมา10 ปี วันที่เขาบอกว่าเขาจะหย่าเราเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าก็ไม่ได้คิดถึงขั้นนี้
ในความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาค่ะเรื่องอย่างนี้เนี่ยเศร้าแต่ไม่ได้ร้องไห้ละมันหมดน้ำตาร้องแล้วก็บอก
ค่ะ
นี่เราไม่มีค่าอะไรเลยเหรอ
ในสิ่งที่ทำมาทั้งหมด
ใช่20 ปีเรื่องที่คิดว่าจะยาก
ค่ะ
คือการคุยกับลูกคือคุยกับหมอแล้วเขาก็บอกว่า คนที่สองเนี่ยเป็น daddy's boy คือชอบเล่นกอล์ฟชอบอะไรและตลอดเวลาเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ค่ะ
1-3 ก่อน และเอา 1-3 เป็นพวก
อืม
เพื่อจะคุยกับคนที่สอง
อืม
ตอนนี้คือเราปรึกษาคุณหมอเลย
ค่ะ
ใช่ปรึกษาเลยเพราะเราก็ห่วงลูกเราอยู่นะคะไม่ใช่ว่าทำอะไรโดยพลการคุยกัน1
ค่ะค่ะ
กับ 3เชื่อไหมคำแรกที่บอกว่า น่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณแม่เราก็อยู่ของเราอย่างนี้มาตลอดเวลา
โอ้โฮ
โอ้โหมันคือ รางวัลของการอดทนน่ะ
ปลดล็อก
อืม
10 ปีที่เรากลัวว่าลูกเราจะไม่ไหวโดยเฉพาะคนเล็กเหมือนกันเนี่ยเขาอายุน้อยสุด
ค่ะ
เขาพูดคำนี้มาบอกโอ้
อืม
เราโล่งเลย แล้วรางวัลยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอคุยกับคนที่สองปุ๊บมันต้องกลับมาไหร่อ่ะคุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่พูดอะไรสักคำเดียว
อืม
คุณพ่อเขาพูดตลอดเวลาเลยนะ ว่าคุณแม่ยุ่งกับชีวิตลูก และทำไมคุณแม่ไม่ว่าอะไรสักคำทั้งสองเคสที่พูดกับ1-3แล้วก็พูดกับคนที่สองเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง10
อืม
นาที
ค่ะเพราะเขาเห็นมาตลอด
ใช่ มันคือความอดทนที่คุ้มค่ากับการที่ลูกได้อยู่กับเรามาตลอด สัมผัสว่าเราอะ ได้ทำอะไรให้เขา
แล้วเขาก็โตพอแล้วก็มีความพร้อมพอ
ใช่ค่ะเขาพร้อมพอ
มันมีกรณีหลายกรณีที่เขาใช้คำว่าอดทนเพื่อลูกแต่พี่ป้อมคือการอดทนเพื่อลูกแบบที่ทำความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ว่าที่อดทนอยู่นี้ไม่ใช่หลับหูหลับตาเพื่อจะอดทนเฉยๆแต่ลูกได้เห็นได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวจริงๆค่ะ
อ่านว่ามันเป็นตัวอย่างของการอดทนเพื่อลูกเพื่อลูก
ใช่ค่ะ
แต่บางคนอดทนเพื่อลูก
อ้างลูก
เพื่อตัวเอง
ถูกต้องอ้างลูกเพื่อตัวเอง
แต่พอหลังจากหย่าปั๊บฮอตมาก
ตอนนี้
อืม
ไม่ได้เกี่ยวเรื่องของอายุ
แปลว่าเด็กกว่าก็โอเคหรอ
อยู่ เด็กกว่าก็โอเค
ถามตรงๆอ่ะพี่ป้อมคะตอนนี้โสดไหมเอ่ย
Club Friday Show.